พี่น้องที่รัก ในพระวรสารวันนี้นักบุญมาระโก เล่าให้เราฟังว่า ในเย็นวันหนึ่งหลังจากได้ทรงเทศสอนประชาชน มาทั้งวันแล้ว พระเยซูเจ้าทรงขอให้บรรดาศิษย์เนี่ย เตรียมเรือ แล้วก็พาพระองค์ข้ามฟากไปยังอีกฝั่งหนึ่งของทะเลสาบกาลิลี แน่นอนในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง พระเยซูเจ้าทรงรู้สึกอ่อนเพลีย จากพันธกิจแห่งการประกาศข่าวดี ที่พระองค์ได้ทรงกระทำอย่างไม่หยุดหย่อน เวลานี้พระองค์ ทรงปรารถนาสถานที่เงียบสงบ และก็ไกลจากผู้คน เพื่อที่จะได้พักผ่อนสักระยะหนึ่ง ดูเหมือนว่าพระองค์ทรงเหนื่อยล้ามาก จนกระทั่งเผลอหลับ อยู่ที่ท้ายเรือ แม้ว่าขณะนั้นก็เกิดพายุแรงกล้าก็คลื่นก็ซัดเข้าเรือ จนน้ำเกือบจะเต็มเรืออยู่แล้ว อันที่จริงการเกิดพายุในทะเลสาบกาลิลี ในช่วงยามเย็นเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดามาก พระเยซูเจ้าทรงทราบดีแล้วก็บรรดาศิษย์เองก็มีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้บ่อยๆ เพราะว่าพวกเขาเป็นชาวประมง และก็หาเลี้ยงชีพอยู่ในผืนน้ำแห่งนี้เป็นเวลาหลายปีทีเดียว อย่างไรก็ตาม ในสถานการณ์ที่เป็นตายเท่ากันนี้ พระเยซูเจ้าก็ยังคงบรรทมหลับอย่างสงบ อาจจะเป็นเพราะว่าด้วยความรักตัวกลัวตาย เหมือนคนทั่วๆไปเหมือนพวกเราทุกคนที่อยู่ที่นี่ด้วย บรรดาศิษย์จึงปลุกพระองค์ เพื่อขอความช่วยเหลือ จากพระองค์ พระเยซูเจ้าก็ได้ทรงกระทำ ตามสิ่งที่พวกเขาคาดหวังไว้ นั่นคือพระองค์ทรงลุกขึ้น บังคับลม ตรัสสั่งทะเลว่าเงียบสิ จงสงบลงเถิด และก็ดังที่พวกเราทราบกันดีทุกสิ่งก็เป็นไปตามพระดำรัสของพระองค์ ลมหยุดพัด ท้องทะเลสงบราบเรียบ ราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น อย่างไรก็ตาม หลังจากนั้นพระองค์ทรงกระทำบางสิ่ง ที่พวกเขาไม่ได้คาดหวังไว้ ด้วยการถามเชิงตำหนิว่า ตกใจกลัวเช่นนี้ทำไม ท่านยังไม่มีความเชื่อหรือ ดูเหมือนว่าพระเยซูเจ้าทรงรู้สึกผิดหวัง ที่บรรดาศิษย์ตกใจกลัวมากเช่นนี้ บางคนในพวกเราอาจจะคิดในใจว่า เป็นเรื่องปกติ ไม่ว่าใคร ก็รู้สึก อกสั่นขวัญหายในสถานการณ์แบบนี้เช่นเดียวกัน เพราะคิดว่าหลายคนเคยนั่งเครื่องบิน เวลาเครื่องบินผ่านไป ในช่วงที่อากาศกำลังแปรปรวนเนี่ยเครื่องบินมันจะสั่น โครงเคลงเนี่ย เรารู้สึกกลัว แล้วก็ตกใจเหมือนกัน เช่นเดียวกันกับบรรดาศิษย์ในพระวรสารในวันนี้ ถ้าเป็นเช่นนี้บางคนอาจจะเกิดสงสัยแล้วก็ถามต่อไปอีกว่า บรรดาศิษย์เนี่ยได้ทำอะไรผิด พระเยซูเจ้าจึงทรงตำหนิพวกเขา ก็คิดว่าคำตอบที่เป็นไปได้ประการหนึ่งคือ พระเยซูเจ้าทรงรู้สึกว่าการหันมาพึ่งความช่วยเหลือจากพระองค์ ของบรรดาศิษย์นั้น เป็นคล้ายๆกับเป็นทางเลือกสุดท้าย นั่นคือ พวกเขาไม่รู้ว่าหรือว่าไม่มีทางเลือกอื่นแล้วจึงหันมาพึ่งพระองค์ ประเด็นสำคัญที่พระเยซูเจ้าทรงต้องการบอกเราทุกคนคือ ในฐานะศิษย์เนี่ยพวกเราควรที่จะมีความเชื่อมั่น มีความไว้วางใจในพระองค์มากกว่านี้ พระองค์ทรงรู้ดีว่า กำลังทำอะไร เมื่อพระองค์ตรัสสั่งบรรดาศิษย์ให้ลงเรือ และให้พาพระองค์ข้ามทะเลสาบไปยังอีกฝั่งหนึ่ง เมื่อพระองค์ทรงทำให้พวกเขาตกอยู่ในสถานการณ์อันตราย พวกเขาก็ควรที่จะไว้วางใจในพระองค์อย่างเต็มเปี่ยม ว่าพระองค์จะทรงดูแลเอาใจใส่พวกเขา ดูแลความปลอดภัยของพวกเขาอย่างแน่นอน เพราะพระองค์เป็นคนที่สั่งให้พวกเขาทำ เพราะฉะนั้นบุคคลแรก ที่พวกเขาควรที่จะนึกถึงเมื่อมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย คือพระเยซูเจ้า แต่ก็ดูเหมือนว่า พวกเขาได้พยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างที่ควรทำแล้ว เพื่อช่วยเหลือตนเอง จนสุดความสามารถตามภาษามนุษย์เนี่ย พวกเขาจึงคิดที่จะปลุกพระองค์ พูดอีกอย่างหนึ่งก็คือ สำหรับพวกเขาแล้วพระเยซูเจ้าเนี่ยทรงเป็นที่พึ่งสุดท้ายหลังจากวิธีการอื่นๆทั้งหมด ล้มเหลวไปแล้ว สำหรับพระองค์เนี่ย พระองค์ควรที่จะเป็นบุคคลแรก ที่อยู่ในความคิดของพวกเขา แม้ว่าขณะนั้นพวกเขากำลังใช้วิธีการตามภาษามนุษย์อยู่ก็ตาม พวกเขายังไม่ตระหนักว่า พระเยซูเจ้า ผู้ซึ่งพวกเขาเรียกว่าพระอาจารย์เนี่ย จริงๆแล้วพระองค์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าและก็เป็นเจ้านายของสรรพสิ่งทั้งมวล เหมือนที่ผู้เขียนหนังสือโยบได้บรรยายไว้ในบทอ่านแรกวันนี้ คำถามก็คือว่าแล้วเราแต่ละคน มีความเชื่อ มีความไว้วางใจในพระเจ้า มากเพียงพอแล้วหรือยัง พระองค์ทรงเป็นบุคคลแรกที่เราคิดถึง เมื่อมรสุมชีวิตของเราอุบัติขึ้นหรือเปล่า บางคนอาจจะเคยได้ยินคำพูดจากญาติพี่น้องของผู้ป่วย ที่ หมดทางรักษาว่า สิ่งที่เราสามารถทำได้ในเวลานี้คือ อธิษฐานภาวนา เมื่อฟังอย่างผิวเผิน คำพูดนี้ดูเหมือนว่าจะดูดี แต่ถ้าเราพิจารณาอย่างลึกซึ้งแล้ว เราจะพบว่า ในแง่หนึ่งคำพูดนี้เป็นคำพูดของคนที่ขาดความเชื่อ ที่แท้จริง ซึ่งมองพระเจ้าเป็นที่พึ่งสุดท้ายเท่านั้นเอง คล้ายๆกับท่าทีของบรรดาศิษย์ในพระวรสารวันนี้เมื่อพวกเขาต้องเผชิญกับพายุกลางทะเลสาบกาลิลี พระเยซูเจ้าพระองค์เองทรงปรารถนาที่จะสอนเราว่า ท่าทีของเราต้องไม่ใช่แบบนี้ การอธิษฐานภาวนาของเราเพื่อวอนขอความช่วยเหลือจากพระเจ้า ต้องเป็นส่วนหนึ่ง ของชีวิตประจำวันของพวกเรา และก็ต้องเป็น ส่วนหนึ่งในทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้นด้วย ไม่ใช่ เกิดขึ้นเฉพาะสถานการณ์ที่เราตกอยู่ในอันตรายและก็ต้องการความช่วยเหลือจากพระองค์ แน่นอนเราก็ต้องพยายามที่จะช่วยเหลือตัวเอง ด้วยวิธีการและก็ความสามารถตามภาษามนุษย์ของพวกเราด้วย แต่ไม่ใช่ด้วยความคิดที่ว่า เราจะหันไปพึ่งความช่วยเหลือจากพระเจ้า ก็ต่อเมื่อความพยายามสุดท้ายของเราไม่เป็นผล หรือว่าล้มเหลวเท่านั้นเอง พระเจ้าพระบิดาของเรา ไม่ควรเป็นบุคคลสุดท้าย ที่เราคิดถึง เมื่อมรสุมชีวิต พัดโหมกระหน่ำมายังชีวิตของพวกเราแต่ละคน เราไม่ควรรอจนกระทั่งเหตุการณ์เลวร้าย เกินที่จะแก้ไขเกิดขึ้นเสียก่อน แล้วจึงอธิษฐานภาวนาวอนขอความช่วยเหลือจากพระองค์ เด็กเล็กๆจะไปหาบิดามารดาของเขา ไม่เพียงแค่เวลาที่เขาประสบกับความยากลำบากเท่านั้น พวกเขาจะไปหาบิดามารดาของพวกเขา เพื่อขอ อาหารเวลาที่เขาหิว จะวิ่งไปหา เพื่อขอคำปลอบโยน เวลาที่เขาได้รับบาดเจ็บหรือว่าถูกรังแก เขาต้องการความรักและก็ความสนใจจากบิดามารดาของพวกเขาตลอดเวลา พี่น้องที่รักไม่ว่าเราจะ อายุมากน้อยแค่ไหน จะเป็นเด็กเป็นหนุ่ม หรือว่าผู้สูงวัยเนี่ย เราทุกคนล้วนเป็น ลูกๆของพระเจ้า พระเจ้าทรงเป็นบิดาที่รัก และก็สนพระทัยเรามากกว่าบิดาทุกคนบนโลกนี้ พระองค์ทรงปรารถนาให้เรามาหาพระองค์ ในทุกสถานการณ์ของชีวิตของเรา ไม่เพียงแค่ในยามที่ เราประสบปัญหาหรือประสบความเดือดร้อนเท่านั้น พระเจ้าทรงสร้างเราขึ้นมา และก็ให้เราอยู่ในประเทศไทย อยู่ในสังฆมณฑลอุดรธานีแห่งนี้ พระองค์ทรงรู้ดีว่า กำลังทำอะไร และจะทรงดูแลเอาใจใส่เรา ถ้าเรามีความเชื่อและก็มีความไว้วางใจในพระองค์อย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นบุคคลแรกที่เราควรที่จะคิดถึง ทั้งในยามสุข หรือว่าในยามทุกข์ ก็คือพระเจ้าพระบิดาของเรานั่นเอง ในยามสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นกับตัวเรา เราประสบความสำเร็จและก็มีความสุข เราควรที่จะสรรเสริญ เราควรที่จะมาขอบพระคุณพระองค์โดยเฉพาะอย่างยิ่งในอาสนวิหารแห่งนี้ ในยามที่ มรสุมชีวิต ประดังเข้ามาหาเรา เช่นเดียวกันเราก็ควรที่จะมาหาพระองค์เพื่อขอความช่วยเหลือ พร้อมกับเชื่อมั่น และก็ ไว้วางใจในความรักอันหาขอบเขตมิได้ และก็ไร้เงื่อนไขของพระองค์ ให้คำว่า ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลายเนี่ยอยู่ที่ริมฝีปากของพวกเราทุกคน และทุกครั้ง ที่มีอะไรเกิดขึ้นกับตัวเรา ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคน